ผู้หญิงที่มีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามนะคะ จะมีอยู่ สาม ข้อนี้ แล้วทำให้หนุ่มฝรั่งหลงรักมากๆเลย ข้อแรกเลยทำงานด้วยความรักไม่ใช่เพื่อเงิน หรือแม้กระทั่งมุมมองในเรื่องของความรักนะคะ คุณคุยกับเขาคุณคบกับเขาเพราะคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกเขา รู้สึกดีกับเขาแต่ไม่ได้คบเขาเพราะเงินตั้งแต่แรก ซึ่งไอ้เงินเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ที่จะตามมาเอง เก็ตนะ แต่ถ้าเราเอาจิตตั้งต้นมองว่าฉันจะเอาเงินกับคนนี้คนนี้ อันเนี้ยใครๆก็ดูออกค่ะ เวลาที่คนสักคนหนึ่งจะมาคบเราเพราะสิ่งนี้ เราก็ไม่ต้องการคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตถูกไหมคะ ข้อที่สองคือเป็นแรงบันดาลใจแต่ไม่ใช่โอ้อวด การที่เราเป็นแรงบันดาลใจ หมายความว่าทุกคำพูดที่หลุดออกจากปากเรา มันจะเสริมกำลังใจ เสริม motivation ให้คนคนนั้นน่ะได้ตื่นรู้ ได้รู้จริงในตัวเองว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันติดปัญหาเนี่ย โชคดีนะที่เธอพูดคำนี้มาทำให้ฉันปลดล็อกเลย อันเนี้ยยกตัวอย่าง something like that นะคะ เนาะ ข้อที่สามค่ะ เป็นคนที่พูดจานุ่มนวลและชัดเจน การพูดจาดี พูดจานุ่มนวล มันคือลักษณะของผู้หญิงที่แสดงถึงความอ่อนหวาน ความอ่อนโยน คุณรู้ไหมว่าหนุ่มต่างชาติอ่ะเขายกสิ่งไหนให้เป็นที่หนึ่งคือรอยยิ้ม การพูดจาดี พูดจาอ่อนหวาน แล้วมีรอยยิ้มเข้ามาด้วย อันนี้เขารู้สึกประทับใจมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าเรามีลักษณะแบบนี้ แล้วเราสามารถคุย เราสามารถสื่อสารได้ คุณคิดดูว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการมีแฟนฝรั่งได้เร็วมากๆเลย เนาะ แล้วคุณจะมีโอกาสเลือกเยอะมากๆเลย โดยที่ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามาฉันเอาหมดน่ะ เพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามานะคะ เราต้องดูจริงๆว่าเราอะไปกับเขาได้แน่ๆ แล้วไลฟ์สไตล์มันตอบกันแน่ๆ ไม่ใช่ว่าเราคบเพราะว่าเขาเป็นต่างชาติ อายุมาก อายุน้อยอะไร คือฉันไม่สน อันนี้ไม่ใช่ แต่โค้ชเชมอยากให้คุณมี standard สำหรับตัวเอง มีมาตรฐานสำหรับตัวเองเนาะว่าเราต้องการแบบไหน เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของเราในชีวิต บางคนนะ โค้ชจะบอกเลยว่า พอย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะ พึ่งพาเขาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีงาน ไม่มีเงิน พอเขาจะให้ทำอะไรต้องยอมเขาหมดเลย เพราะว่าเราไม่มีปากไม่มีเสียงเราทำอะไรไม่ได้นะคะ ดังนั้นอะ การที่คุณจะคบใครก็ตามแต่ อย่าลืมตัวเอง ต้องพกศักยภาพให้ตัวเองเหมือนกันนะคะ โอเคไหมเนาะ ทีนี้ใครอยากจะฝึกฝนพูดภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะสื่อสารได้คุยได้ โค้ชเชมีคอร์สออนไลน์สื่อสารได้มัดใจฝรั่งค่ะ ที่จะทำให้คุณพูดได้ เรียนอะไรบ้างในนั้น เรียนเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันกับหนุ่มฝรั่ง การถามข้อมูลต่างๆ การเรียนคุณจะได้เอกสารประกอบการเรียน วิดีโอที่เรียนได้ตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็เรียนตัวต่อตัวกับโค้ชเชม ซึ่งนักเรียนที่เรียนตัวต่อตัวไม่ใช่แค่เจอครั้งสองครั้งนะ เจอจนจะหมดหลักสูตรนะคะ แล้วก็มีแถมมาให้อีกเนาะ โดยการที่คุณอาจจะ โค้ชเชมอาจจะโยนเนื้อเรื่องให้คุณ อ่ะ เอาอันนี้นะ สคริปต์สั้นๆนะ แล้วนัดเจอกันแล้วมาอ่านให้โค้ชเชมฟังเป็นภาษาอังกฤษ แล้วแปลด้วยว่าเป็นยังไง เพื่อที่จะทำให้ภาษาของคุณก้าวหน้ามากขึ้น โอเคไหม ใครสนใจเรียนกับโค้ชเชมติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ